กดเลยครับพี่แจ็คทำพ่อของมันก็เริ่มเองป่าวะถ้าไม่กดเนี่ยใช่พี่ใช่พี่ทำอย่างอื่นอยู่ไงเอ้ยคุยกับสาวอยู่อ๋อเดี๋ยวนี้คุยกับสาวใช่ไหมอืมเฮียมาบ่นนะว่าเฮ้ยไม่มีใครเลยเหงาเฮียเอ้ยพรุ like ่งนี้ไม่มีใครเลยเว้ยเฮียวาเลนไทน์ไอสัตว์วาเลนไทน์อยู่คนเดียวห้าหกปีแล้ว ได้เปิดเป็นตัวชั้นแรกก่อนโอ้มึงโดดลงไปเลยเหรอวะพวกกูด้วยกูด้วยอ่ะต้องต้องลงมาฟาร์มของไว้ไงนี่ไงกูได้ทูบแล้วตรงไหนนะติ๊กใหม่ดิหายไปไหนแล้วอะทิ๊กติ๊กอ่ะเฮ้ยพี่มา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 เขามาขึ้นหนีขึ้นควาเลนทายเฮ้ยยากูโดดลงตกตัวที่สูงเมื่อกี้กูกินยาอะไรดีปะวะเวรละ มึงเอามึงมึงเอาของมากองรวมๆเนยตรงนี้มีกล่องติก๊กกล่องกล่องกล่องตรงนี้มีที่สวดโอ้โหน้งองบอมีหรอกกู้สาวให้คุยเนี่ยบอมีหรอกก็อีโซดได้ทูบเหรอโอ้โห,โโห,หกู้ใสไปแล้วตะปูมีอยู่ครับตะปูแถวนี้ผมเจอแล้วตะปู เอามาดิเอามาดิเอาเริ่มเลยเนี่ยเป็นเลงเลยชั้นบนล็อบบี้ไม้เรียวอะไรอ่ะไม่หาของพี่ออมันมาแล้วไล่เหรอไล่ผมเนี่ย กดลิฟต์ไวก่อนชั้นบนสวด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 กวนดยูครับแตักใครก็ได้ไครวิคญานี่เนีที่บ้านถูกสากหลอแล้วม้งเนี่ยอยพี่ให้มันหลุดก่อนเถอะเฮ้เพื่อนเอาเพื่อนโซโลอยู่นะ

เ่ออาทียต่ไปชุบไอปอนดิเปิกล่องนนะพหนึ่งบทผ่านไปแล้วบทต่อไปตรงไหนดีตรงนั้นตรงนั้นสวดได้เลยนว่าของเพื่อนสวดได้เลยเว้ย มันไม่เอาของมากองข้างหน้าวะโอ้โหมันอยู่ข้างล่างตรงที่สวดเลยใช่ไม่ไม่รอบไปที่อื่นวะยังสวดไม่ได้นะพี่ขาดตะปูตรงนั้นอ่ะสีส้มสวดได้เราไม่ใช่เหรอไม่ได้ไม่ได้สีส้มขาดตะปูบางทีสีเหลืองสวดได้บางทีสีเหลืองก็สวดไม่ได้มันที่อะไรวะเหลืองคือสีเหลืองอันแรกคือขาดทูบนี่ แล้วพอ,เ,อเป็นโ้มมันจะขาดตะปูแปลกโอ้โหเรียบเลยตรงเนี้ยคือมันมานี่จบเลยนะแ่้มันมานี่คือจบเลยนะกูรับโทรศัพท์เห็นบป่าทุกคนไปมาหากูไอ้สัสโอ้โหเดินเร็วจังวะแม่ตรงนี้พี่กอง เียืยน่เจอตะปูจะได้ไปปักเลยเจอถูกเจอ,อถูกปะแม่งต่ออ้กชั้นสอครับเขาอยู่ชั้นสองเขาอยู่ชั้นสองโอเคกล่องนี่กูติ๊กเมากแก่อันนี้นี่กูจะกล่องขอขอขอตะปู จะไปสวดตรงเพื่อนอะใครจุกอยู่ผมอย่าไมปปอนตายวะไม่อะไรละจเกอะไรพี่ขอไล่แฟนพี่ได้ทูบว่ะเฮ้ยเสร็จแล้วลงเลยพี่ลงเลยได้ทูบได้ทูบเว้ยนี่ตรงบันไดเดี๋ยวกูไปเปิดกล่องบันไดฝั่งนู้นนี่มาอยู่ข้างล่าง อีอยู่ข้างล่างเด้ออยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมเนี่ยมันหาของเห็นปะมันใช้เวลาเว้ยเียที่ใส่ตรงนี้ยมาแล้วกูดได้แล้วตอนนั้นต้องการอะไราทูบเหรอ ข้างบนทูบรูปอยู่กับผมเฮ้ยกูอีกแล้วโอ้โหกูไล่กูไล่กูต้องหายไปไหนแล้ววะไอปอนทูบอยู่ตรงล็อบบี้ชั้นหนึ่งอะมีโอเคเพื่อนมันกลัวอะไรวะกูลงเอาไปนี้ไปใส่ละตรงนี้เล่นไม่ได้แน่เลยวะไอ้เหี้ยมันมันพังหมดแล้วอะทุกคนถ้าผีมาต้องขึ้นชั้นบนเท่านั้นอะเริ่มสวนแล้วเพื่อน ตรงติ๊กตรงติ๊กสแต็กหน่อยโอเคพี่ตรวจอยู่คนเดียวาลงมาชั้นหนึ่งแล้วพี่หลุดหรือเปล่าละ่ะไม่ไม่พี่ผมไม่หลุดดแล้วบ,บอกตรงเนี้ยตรงนี้ปิ๊กไอ้ตรงนี้เปอ่ะพร้อมเล่นนะโหหลอดแม่งลดโคตรเยอะเลยว่ะ ก็มีใครมาสวดกูหุญแจหรอวะเฮ้ยขวดไม่ได้มีเขาตามโอ้ยสมาธิเลยวะโอ้โดนละกูโดนละก็หายตัวแล้วนะพี่ไม่มีสมาธิเลยเว้ยตามกูมาแล้วตามดิจะได้ไปสวดตอนนี้โอ้ยใจหด ลกูไลกูไม่หลุดไม่หลุดตรงนี้พร้อม,มเป็นเลยของเทียมไปมียาผม่ได้มีเไ,ไี้ยงขายให้อยู่เนี่ยเพื่อนลอบไปแล้วเพื่อนใช้ไปแล้ว อยู่ตรงติ๊กอ่ะก็ตามผมพี่ตามผมเออมันมันเอามันเอากูไม่ได้กูไปสวดต่อดีกว่าเดี๋ยวผมไปสวดทุ่มไหมสวยใครกองของไปโคตรสวยเลยอ่ะผมเนี่ยสวยปอนยังเหลือของอยู่อีกนะยันยันโคตรเยอะอ่ะไอ้ตรงนั้นน่ะที่มึงกองไว้ใช่ไหมเหตุแม่ยันไอ้เชี่ยเพื่อนไม่สวดโอ้มีคนสวดอยู่นี่วะถึงบอกไงนุ่มคนฟาร์มเว้ยทำไมคนอื่นไม่ลุกให้อ่ะเหตุพร้อมนี่น่ะ หลุดแล้วให้บอกแค่นั้นน่ะเจ็ดสิบแปดสิบยกเก้าเขาตามพี่ปอนต่อใช่ไหมไม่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 เสร็จเอาละเอา เอาละแต่กูเห็นที่เปิดอยู่อันนึงอ่ะเอ้ยนี่นี่นี่เจอเจอเจอเดี๋ยวเปิดให้ชั้นบนใช่ปะวะที่สวนดีการโอ้ยพาดทำไมสมาธิไม่มีแล้วอะตอนนี้หัวดูเฮกได้แล้วตะปู่นอนแต่เอาไปซื้อกุหลาบหลอกใจตัวเองแล้วอะไรทำไมมันทานี่ปิ๊งอะไรพวกเนี้ย ขอบคุณหนึ่งร้อยด้วยนะคะรับปาจีเขาอยู่ชั้นสองนะพี่ผมเดเขาวับตามมมาวับตามมาแล้วจะเายเดี๋ยวไม่อดล้ละกูอ,อยู่ล็อบบี้ชั้นหนึ่ง,วงสวัสดีน้องเด้ด้วยต่อเลยนี่ปอนปะเนี่ยไม่ใช่เียบของไว้ ไอ้ตายัางไม่ตายตาไปหายาก่อนเลยตาอย่าอย่าตายนะจะตายแล้วพี่ฮะจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่รอดแล้วดูได้แค่นี้พี่ไม่ตาทำทุกชั้นสองเว้ยพี่เตรียมขอไม่ให้อ๋อตาเพิ่งตายครั้งแรกตายเพิ่งตายครั้งแรกพี่ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนี่ยเพิ่งตายก็ไม่เป็นไรแน่หลบดีเฮ้ยไอ้ไอ้เมืองอ่างมันตามต,าตาู่แล้วใครวะน่ะผมนี่แหละหลบดีเฮ้ยมันจะเดินเออแล้วก็โดนตีฟรีหรอก ก็มึงเอิร์นเอิรละเหยมันก็สมควรแล้วมันนอกก็ยะนอกก็เฮี้ยแล้วเห็นมันเดินชิดตูดมึงเลยนะมีคนกำลังชุบผมอยู่โอเคเอไปเอามึองอ่ะปอนโอ้โหยานเต็มเลยสันกูชอบตรงนี้ว่ะสองอันสองฝั่งมีโอเคแยกส่วนเลยแยกส่วนเลยเห็นของที่พี่เตรียมไว้ให้แล้วแต่ผมไม่ทันไปไม่ทันชั้นบนอ่ะเออแค่นี้ดีกว่าที่ปอมันเตรียมไว้ให้หน้มัดใช่ ยันเนี่ยเจ๋งสุดแล้วดีกว่าประตูอีกผู้สวดอยู่ชั้นล่างใครว่างก็มาชั้นสองต้องหายาเออหาเลยหาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามผมลวไปไปครบดิตสวอดีกว่าเหี้ยเดี๋ยวเวลาเลยไปไม่ตาา ไยุ่นที่สัดลานตดะุเสกัทวสามสนาท่เพโมุพกสาาทีงต้องเอาให้เสียจนะไม่ตายมันโอ้โหมันเอาตายเลยเหรอวะรองขึ้นไปข้างบนเลยลิฟต์มีลิฟต์มีลิฟต์อยู่ โอเคยืนผียืนอยู่ตรงข้างล่างอยู่ตรงกูติกผีอยู่ตรงกูติกโอเคผียังอยู่ตรงกูติกเสร็จแน่นอนบอลเสร็จแน่นอนโอเคเน้ออยู่ชั้นล่างนะพี่พี่บอลส่วนยาวๆเก้าห้าเสร็จแน่นอนอ่ะกูกูรอให้เนี่ย เดินไปไหนวะเฮ้ยดูผมเดว้ามาหานิวรนเราออกทางประตูมันดีกว่าไหมนิวอนอะนานแล้วนั่นโอ้พอสวดเสร็จเวลามันเพิ่มอ่ะจากสามเหลือเป็นเจ็ดเว้ยรอรอประตูคูดาวก่อนตอนเนี้ยไอปอนมึงเอาเลยเหรอเอาดิต่ออะไรอ่ะพยายามเลือกประตูหนีดีกว่าพี่มันสู้ยากสามคนไอจันเออ เออรอบก่อนมึงฆ่ากูได้ไปประตูมาละอันหนึ่งนะประตูมาละอันหนึ่งนะ <Okay. S 1> ออกประตูเถอะออกทานนี้บอลบ้างจะฆ่าอย่างเดียวเลยฆ่าผีก็บาปนะเว้ย uh, uh. ตาพิเศษเห็นนะตาพิเศษเห็นนะ <c oughs> ประตูบานแรกไม่มีใครใช้อ๋อพอสวดเสร็จเลือดเต็มด้วยทุกคนหั <c oughs> าวกันนะบอล ยาผู้ทิ้งยาไว้เผื่อมึงใช้ออกว่ะรอดว่ะล้างแค่ไอตัวเก่าได้ว่ะนี่ครับนะตาวิเศษเห็นนะก่อนพยายามหาประตูเลยอ่ะ